สวัสดีครับ สวัสดีอยู่ผมช่อง YouTube หนึ่งร้อยรถซิ่งครับผม ครับผมมื้อนี้ก็มีรถเข้ามานำเสนอนะครับผม รถเข้ามาใหม่ สองคันนะครับผม เป็นรถเกี่ยวนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหาอยู่ครับผมขอฝากไว้เป็นทางเลือกนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดนะครับ รอบตัวคันนะครับผม นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม หลังคาบอแตกนะครับผม ฝาครอบยูครบนะครับผมเป็นข้อสปริงนะครับรถคันนี้ ช่วงล่างเนี่ยพี่น้องเต็มๆเลยนะครับ ช่วงล่างสวยนะครับผมพอท่านในล่างนะครับ พอท่านแนวลงหอดรถอยู่ครับ ช่วงล่างเต็มๆนะครับสวยๆนะครับ ฝาขอบอยู่ ครบนะครับผม คันนี้เป็นปากเลดนะครับ ปากเลดเกี่ยวดันนะครับ ข้อเป็น ข้อสปริงนะครับผม เกียร์พี่น้องเกียร์แห้งๆเลยนะครับผมเบิ้งนะพี่น้อง เกียร์แห้งดีครับ เคียงดีนะครับ เสาตูบอแตกนะครับผม เสาตูสวยข้อสวยๆ นี่ครับฝาขอบครบนะครับ ระบบไฟออกปกตินะครับ นี่ครับ ช่วงล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงล่างเต็มนะครับผม แต่ว่าแท็กขานี้บ่ค่อยสวยปานใดนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งเฟรมพี่น้อง นี่ครับเฟรม สวยนะครับ ฝาขอบอยู่ครบนะครับผม คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ้งข้างบนนะครับ เบาะผมเอาออกไปหุ่มอยู่นะครับ เนี่ยฝาตู้นะครับบ่ทะลุนะครับ ฝาตู้สวย ท่อสวิงใช้งานได้ปกตินะครับ